สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์ครับ มกราคมแป๊บเดียวผ่านพ้นไปแล้ว เหตุการณ์ที่ประเทศเมียนมาครับ เป็นที่สนอกสนใจ ของประชาคมโลก เมียนมาเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราที่อยู่ติดชิดใกล้ มีแรงงานจากประเทศพม่าเข้ามาทำงาน ในประเทศไทยหลายล้านคนทีเดียวครับ ข่าวที่ประเทศพม่าณปัจจุบันนี้ ยังไม่ใช่สับสนครับเป็นที่แน่นอนว่า มีการประกาศกฎอัยการศึก ทหาร ทำรัฐประหารอย่างแน่นอนครับ ยึดอำนาจจากองซานซูจี พรรคที่องซานซูจี นำ ชัยชนะมาสู่ประชาชน ในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว ทหารก็คือทหารวันยังค่ำครับ ประเทศ เมียนมา เรา พยายามจับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าเป็นประเทศที่เปลี่ยนแปลงจาก การปกครองโดยทหาร มาเป็นการปกครองโดยพลเรือน แก้ไขปรับปรุงกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ทหารยังมีอำนาจอยู่ 25% จนในที่สุดครับ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคที่สนับสนุนแพ้พรรคขององซานซูจีอย่างราบคาบ จึงทำให้เกิดรัฐประหารครั้งนี้ครับ ในฐานะที่ประเทศเมียนมาเป็นหนึ่งใน ประเทศที่อยู่ในประชาคมอาเซียนของเรา จะต้องให้ความสนใจนะครับ หรือว่า ประเทศเมียนมากำลังเลียนแบบประเทศไทย ในขณะที่คสช.คณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยึดอำนาจจากพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทำการปกครองบ้านเมืองมาจนถึงปัจจุบัน เมียนมาเขาใช้ทหารยึดอำนาจเลย แต่เราหลังจากถูกยึดอำนาจ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ การยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครั้งที่สองเขาไม่ได้ใช้กองทัพยึดเขาใช้ เล่ห์กล ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยให้สมาชิกวุฒิสภา250 คนยึดอำนาจแต่งตั้งตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี ครับไม่ไปไม่มาครับประชาคมอาเซียนต้องเฝ้ามองอย่างใกล้ชิด ทางยุโรปทางอเมริกาก็ตกใจ ข่าวในการเปลี่ยนแปลงยึดอำนาจ ในประเทศเมียนมา รายการคุยกับอดิศรวันนี้จึงขอส่งความปรารถนาดีไปหาพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาครับ จง นำพาประเทศชาติของท่านไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผมไม่ได้ประณามนะครับ ถ้ามีการปกครองโดยเผด็จการทหารไม่ว่าของประเทศใด จะนำพาประเทศนั้นไปสู่ความล้มเหลว ไปสู่อเวจีอย่างแน่นอน เพราะทหารเขาร่ำเรียนมาไม่ใช่ร่ำเรียนมาเพื่อปกครองบ้านเมืองคำก็ความมั่นคงสองคำก็ความมั่นคงครับ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน ในสภาวะ โควิด -19 โรคภัยไข้เจ็บยังแก้ไขไม่หายฉีดวัคซีนจะฉีดเข็มแรกเมื่อไหร่อย่างไรที่ประเทศไทย ข่าวเศร้าๆที่ประเทศเมียนมาจึงเป็นข่าวที่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทยตระหนกตกใจพอสมควรครับ ประเทศพม่าเจริญ อาเซียนเจริญทุกประเทศ แน่นอนเราไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน แต่เราก็เป็นห่วงว่าประเทศเมียนมากำลังเดินมาถูกทาง แต่ถูกบรรดาทหาร ทราบว่าทหารเองก็ไม่เป็นเอกภาพนะครับ ไม่ทราบว่าจะทำการรัฐประหารสำเร็จหรือเปล่า ขอประณามการรัฐประหารที่ประเทศพม่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ